สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ สวัสดีพี่น้องอยู่ทั้งไกลทั้งไกลอยู่สุหม่องสุบ่อนเนาะจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับอ่าช่องคนอีสานแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าอยู่นำกันกับอ้อยเนาะค่ะมื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ที่อ่า วันที่เท่าใดเนี่ยวันที่สิบสามบ่ค่ะ มื้อนี้ฝนตกค่ะ ตื่นมายามมื้อเช้าฝนตกเนาะค่ะ เมื่อวานนี่ก็ตกนิดหน่อยแต่ว่าบ่ตกแรงเนาะค่ะ ตื่นมามื้อนี้ก็มาพ้อกับบรรยากาศฝนตกเนาะค่ะ อากาศเย็นๆเนาะ ก็เลยอยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบรรยากาศฝนตกยามมื้อเช้าเนาะค่ะ อากาศเย็นดีดีค่ะ ตกกำลังดีเนาะค่ะบ่แรง บ่บ่ลม บ่มีลมเนาะค่ะ ตกอ่ะฝนตกอ่ะบ่มีลมมีหยังค่ะ กับบรรยากาศยามเช้าเนาะค่ะ ค่ะ บรรยากาศฝนตกยามมื้อเช้าค่ะ เป็นจั่งใดน้อจ้าอยู่ทางใดฝนตกแหน่ อยู่นี่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะอำเภอเขมราฐค่ะฝนตกค่ะ ฝนตกยามมื้อเช้า อาจจะเป็นหลายหม้องหลายบ่อนตกอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้อง ย่างชม บรรยากาศเนาะค่ะรอบบ้านนี่แหละค่ะไปข้างนอกบ่ได้ฝนตกจ้า เสียงฝนดังดังเด้อค่ะ เสียงฝนกระทบสังกะสีเนาะค่ะ ฝนตก บรรยากาศฝนตก บรรยากาศดีดีค่ะ อากาศเย็นดีค่ะ เหมือนมันอบอ้าวมาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ เหมือนจะตกจะตกแต่ก็บ่ตก มื้อนี้ตกแล้วเด้อจ้าฝน บรรยากาศ พอดีเลยค่ะเมื่อวานนี้ใส่อ่าใส่ปุ๋ยขี้งัวเนาะ ใส่ปุ๋ยขี้งัวใส่อ่ากับต้นมะม่วงค่ะต้นต้นมะม่วงต้นมะพร้าวเนาะค่ะ พอดีลงอ่ะปุ๋ยไว้เมื่อวานนี้พอดีเลยค่ะฝนตกใส่ บ่ต้องรดค่ะ ฝนตกได้บรรยากาศค่ะ อากาศดี พี่น้องก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนำเด้อจ้า ดูแลสุขภาพให้ดีเนาะ เอื้อยเพิ่นกำลังต้มข้าวโพดอยู่ค่ะ หวังว่าสายสายฝนน่าจะหยุดเนาะค่ะ เพิ่นสิได้ขายข้าวโพด การดำรงชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันค่ะ อยู่ต่างจังหวัดเพิ่นก็หารายได้เนาะค่ะ ปลูกรั้วปลูกสวน รายได้ก็พอได้อยู่ได้กินค่ะ พอได้ซื้อกับข้าวเนาะ ก็รอเงินเยียวยาห้าพันก็แถวต่างจังหวัดบ้านนอกเด้อค่ะ รู้สึกว่าแถวเขมราฐนี่บ่รู้ว่ามีคนได้แล้วยังนะคะ แต่ว่าในหมู่บ้านนี่เท่าที่สอบถามแล้วบ่ทันได้มีคนได้เด้อจ้ะ เงินเยียวยาห้าพันบาทเนาะ ตัวอ้อยเองก็บ่ทันได้ได้คือกันค่ะ จักสิได้หรือบ่ได้เนาะค่ะ ก็รอลุ้นกันต่อไปค่ะ จั่งใดก็หวังอยู่เนาะค่ะ เพราะหยุดงานเป็นเดือนแล้วรายได้ก็บ่มีจ้ะ อยู่กรุงเทพก็ต้องเสียค่าเช่าห้องอีกเนาะค่ะ เทิงเสียค่าเช่าเทิงบ่ได้ทำงานเนาะค่ะ บ่มีรายได้จั่งใดก็หวังอยู่เนาะ ห้าพันรอลุ้นกันต่อไปเด้อจ้า ฝนตกประมาณนี้เนาะ คนหว่านข้าวก็ คนหว่านข้าว ข้าวก็สิขึ้นงามเดะค่ะช่วงนี้ แต่ว่า มันย้านฝนถิ้ม ถิ้มช่วงเนาะค่ะ ย้านฝนถิ้มช่วง มันก็ดีสำหรับคนที่อยู่ใกล้น้ำค่ะ ถึงฝนสิถิ้มช่วงแต่ก็มีน้ำ ลางคนเพิ่นก็สูบใส่นาเพิ่นก็มีเนาะค่ะ แต่ว่าคนที่อยู่นาโคกนาหยังเพิ่นก็บ่แนะนำให้หว่านหรอกค่ะ เพราะว่าย้านฝนมันถิ้มช่วงฤดูเนาะ ฤดูฝน ฝนถิ้มช่วงจั่งซี้ ถ้าเราหว่านข้าวไว้เนาะ ข้าวมันก็สิตายแหมค่ะ เพิ่นก็ เอ่อ ผู้ใหญ่บ้านมื้อเช้านี้เพิ่นก็ดีดีเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่า อั่น พวกที่อยู่นาลุ่มนาหยังพอมีน้ำมีหยังใกล้ใกล้ก็ ก็หว่านได้เลาว่า แต่พวกที่ อ่า คือจั่งชาวนาที่มีอยู่นาโคกนาหยังเนาะค่ะ ที่มันไกลน้ำจักหน่อยเพิ่นก็บ่แนะนำให้หว่านเนาะค่ะ ย้าน ย้านข้าวมันแห้งตายค่ะ ช่วงฝนถิ้มฤดูเนาะค่ะ ฝน เอ๊ย บ่แม่นฝนถิ้มฤดู ฝนมันถิ้มช่วงค่ะ ช่วงมากักตัวอยู่นี่ มื้อนี้จะเป็นมื้อที่หกเนาะค่ะ มื้อที่หก มื้อที่หกแล้ว ในความรู้สึกก็รู้สึกว่ามันก็แป๊บเดียวมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเรามาอยู่ต่างจังหวัดจั่งซี้ มาอยู่แบบนี้เนาะค่ะ เราได้เฮ็ดงานซุมื้อ เล็กเล็กน้อยน้อยเฮ็ดไปเนาะค่ะ ถางหญ้า เก็บขยะ ปลูกสวนอิหยังก็เฮ็ดไปเนาะค่ะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็แป๊บเดียวค่ะ ค่ำ ก็บ่รู้สึกว่า บ่รู้สึกว่าการที่เรากักตัวสิบสี่มื้อมันโดนเนาะค่ะ นี่มาอยู่คนเดียวนี่บ่ทันได้เห็นหน้าคุณแม่เลย ค่ะ บ้านคุณแม่ก็ขึ้นไปทางพู้นอีกแล้วค่ะ ไกลอยู่ ประมาณห้าร้อยเมตรเกือบกิโลหนึ่งพู้นล่ะค่ะ ไกลอยู่ บ่ทันได้เห็นหน้าคุณแม่เลย มีแต่ลูกสาวกับหลานสาวเนาะค่ะมาส่งข้าว ก็เอื้อยแหน่มาส่งข้าวค่ะ ลางเทื่อก็พี่ชายแหน่ พี่ชายเลาก็เอิ้นใส่อะค่ะ เอาปุ๋ยขี้วัวมาให้แหน่ มาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ให้เนาะค่ะ ว่ามัน เราสิเฮ็ดหยังอิหยังจั่งใดเลาก็มาเบิ่งให้อยู่ค่ะ แต่ก็บ่ได้ใกล้ชิดเด้อค่ะ เว้นระยะห่างอยู่ คือจั่งอ้ายเพิ่นเอาปุ๋ยขี้วัวมาให้เพิ่นก็เอามาไว้ข้างหน้าเพิ่นก็เอิ้นว่าปุ๋ยอยู่นี่เด้อเพิ่นว่า <laughs> ถ้าฝนตกจั่งซี้เนาะค่ะ เราก็คงบ่ได้สูบน้ำเนาะค่ะ <laughs> แต่ก็ แต่ก็เราก็เจาะบ่อไว้เพื่อเวลาหน้าแล้งเนาะค่ะ แล้วก็ช่วงที่ฝนมันถิ้มฤดูเนาะค่ะ เผื่อเพิ่นเฮ็ดนาเฮ็ดหยังก็ ถ้าบ่มีน้ำเพิ่นก็ได้สูบใส่เนาะค่ะ มันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง แต่ อ่า คนที่มาเจาะบ่อบาดาลให้เนาะค่ะ เพิ่นก็แนะนำว่า เพิ่นเว้าให้ฟังว่าอนาคตนี่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบปีนี่ น้ำที่อยู่ข้างล่างใต้บาดาลนี่ก็คือน้ำมันสิแห้งไปเนาะค่ะ เพราะว่าทุกครัวเรือนนี่ส่วนใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็คือเจาะบ่อบาดาลกันทั้งหมดค่ะ ถ้าเราใช้น้ำบาดาลพร้อมกันทั้งหมด เกือบเกือบแทบจะทุกครัวเรือนเนาะค่ะ ก็คือน้ำที่อยู่ใต้บาดาลมันจะเบิดไป คือแห้งไป แห้งก็คือแห้งพร้อมกัน ก็เลยถามเพิ่นว่า เอ้า แล้ว แล้วเราสิเฮ็ดจั่งใดน้ำมันจั่งสิมีอยู่ เพิ่นก็แนะนำว่าต้องเฮ็ดธนาคารน้ำทุกครัวเรือน ธนาคารน้ำแบบใดน้อบัดนี้ เพิ่นก็เลยว่า เราก็ อ่า คือจั่งฝนมันตกลงมาจั่งซี้เนาะค่ะ บ่รู้ว่าน้ำเราสิเอาไปไสจั่งซี้นะ เหมือนเราก็เฮ็ด อ่า ที่รองรับน้ำเนาะค่ะ แล้วก็ส่งน้ำลงไปหม้องที่เราสูบลงไปน่ะค่ะ เราก็เฮ็ดท่อเฮ็ดหยังลงไปเนาะค่ะ เฮ็ด อ่า เหมือนกับให้น้ำมัน ให้น้ำมันไหลลงไปได้นะคะ หม้องที่ หม้องที่เขาเจาะบ่อบาดาลน่ะค่ะ เหมือนกับ เหมือนเราเอาน้ำเขาขึ้นมาใช้แล้วนะ พอฤดูฝนจั่งซี้ เราก็เอาน้ำคืนลงไปไว้จั่งซี้นะค่ะ เราก็เอาน้ำคืนลงไปไว้ ถ้าสมมุติว่าทุกครัวเรือนเฮ็ดพร้อมกันหมด คือทั่วทั่วไปนะคะ น้ำมันก็สิบ่ขาดค่ะ เราก็สิใช้ได้ตลอด ตลอด อ่า ตลอดไปก็คือบ่แม่นว่ายี่สิบปีสามสิบปีน้ำมันสิเบิดจั่งซี้นะคะ คันแม่นทุกครัวเรือนพร้อมใจเฮ็ดนำกันเนาะ เราก็สิใช้น้ำได้ตลอดค่ะ บ่มีแห้งจั่งซี้นะค่ะ ฝนก็เริ่มซาแล้วเนาะจ้า ฝนก็เริ่มซาแล้ว ฝนเริ่มซาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอั่นสิพาไปเบิ่งบักตูมเนาะค่ะ ลูกสาวกับหลานสาวเพิ่นอั่นเอาบักตูมมาให้ ตอนแรกคิดว่าแม่นบักส้มเขียวหวานค่ะ แนมมาไกลไกลว่ามันบักส้มเขียวหวานที่ไหนเป็นมะตูมว่าซั้นค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมะตูม บักตูมนะคะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศ เย็นเย็นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมะตูมเนาะค่ะ ตอนแรกเห็นว่าแม่นบักส้มเขียวหวานค่ะ ที่ไหนได้เป็นบักตูมค่ะ โต๊ะกินกาแฟยามมื้อเช้าเนาะค่ะ ยามมื้อเช้ามาก็กินกาแฟ ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้เด้อค่ะ กาแฟต้องกินซุมื้อ กินแล้วก็นอนวันค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่ค่ะบักตูม เนี่ย มะตูม อันนี้ไหมค่ะ มะตูมว่าซั้น ตอน อัน ตอนแรกเห็นนั่น โอ๊ย ว่าแม่นบักส้มเขียวหวาน <laughs> นึกขำเจ้าของอยู่ค่ะ นี่ อันนี้ผ่าแล้ว ก็เลยมีความคิดว่า มีความคิดว่าสิ อั่น สิผ่าตากแห้งเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อใดแดดดีดีก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิผ่าเบิดซุหน่วย ตากแดด ตากแห้งไว้เนาะค่ะ เวลานั้นเพิ่นก็ เคยเห็นคุณพ่อเนาะ เพิ่นต้ม ต้มกินยามมื้อเช้า ต้มใส่ อ่า ต้มกินกับฟ้าทะลายโจรเนาะค่ะ พ่อเลากินได้ค่ะ เดี๋ยวสิ อั่น ตากแห้งไว้ให้เลาจ้ะ มีหลายหน่วยอยู่ อันนี้บ้านพี่น้องเอิ้นหน่วยหยังค่ะ อันนี้ จริงๆแล้วเขาเอิ้นลูกท้อเดะ นี่เป็นท้อเนาะค่ะ เนื้อข้างในมันสิเป็นสีเหลืองนวลค่ะ หอมหวานอยู่ค่ะ แต่ว่าอ้อยบ่มักกินหรอก เวลากินแล้วมันสีมันติดมือนะค่ะ สีมันเหลือง เหลืองติดมือเนาะจ้ะ เขาเอิ้นลูกท้อ แต่ว่าบ่รู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นหมากหยังเด้อค่ะ อันนี้อ้อยเอิ้นลูกท้อเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ อ้อยก็คงจะขอจบคลิปส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้า อ่า โอกาสหน้าคลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวก็เรา เราก็มาพ้อกันใหม่คือเก่าเนาะจ้ะ จั่งใดอ้อยก็ขอฝากคลิปนำแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์เนาะค่ะ แล้วก็กดติดตามให้อ้อยนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยเฮ็ดคลิปใหม่ใหม่ออกมาเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ